สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ตาลจะมาเปิดไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในราศีเมถุนและลัคนาราศีเมถุน ประจำเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ที่เกิดในราศีเมถุนเนี่ยก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนไปจนถึงวันที่ สิบหก กรกฎาคม หรือถ้าใครที่รู้ลัคนาราศีเกิดของตัวเองเนี่ยว่าสถิตอยู่ในลัคนาเมถุนก็สามารถดูได้เช่นเดียวกันนะคะอ่าทีนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปดูภาพรวมดวงชะตาของชาวเมถุนในเรื่องการงานการเงินเนี่ยว่าในเดือนพฤษภาคมเนี้ยดวงชะตาของคุณจะเป็นยังไงบ้าง และไพ่เนี่ยจะให้คำแนะนำอะไรกับคุณบ้างนะคะอ่ามาเริ่มกันเลยค่ะ ชาวเมถุนโอ้โหเปิดมาใบแรกก็ปังแล้วอะใบแรกของคุณเนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้าหนึ่งไม้เท้ามันหมายถึงในเดือนนี้นะคะ ชาวเมถุนคุณจะมีโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการทำงาน มีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงาน มีโอกาสทางการงานใหม่ๆเกิดขึ้นมานะคะ เป็นโอกาสที่ตัวคุณเองเนี่ยก็ไม่เคยทำเหมือนกัน ส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่เนี่ย ในเดือนนี้ก็มีโอกาสในเรื่องของการลงทุนใหม่ๆเข้ามา The Sun ขึ้นมาใบนี้ขึ้นยากมาก The Sun เนี่ยมันหมายถึงว่าชาวเมถุนเนี่ยเดือนนี้มันถึงจุดเปลี่ยนแปลงดวงชะตาของคุณละ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ย คุณคิดหวังสิ่งใดในเรื่องของการงานการเงินก็มีโอกาสที่จะได้อย่างที่คุณปรารถนานะคะ โอกาสใหม่ๆ มันเป็นงานที่เป็นโปรเจกต์ใหม่ๆที่มันขยายใหญ่ขึ้นน่ะ มาให้คุณได้ทดลองฝีมือ มาให้คุณได้ลองทำดูนะคะสำหรับชาวเมถุนคนไหนนะคะ ที่รู้สึกว่าไอ้งานที่คุณทำอยู่ในช่วงเดือนที่ผ่านมาหรือว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคุณรู้สึกว่างานของคุณมันตัน โอกาสการเติบโตทางเรื่องของการงานเนี่ยมันติดขัดไปหมดแล้ว มันไม่ก้าวกระโดดเงินเดือนก็ไม่ขึ้น ธุรกิจที่คุณทำอยู่มันเริ่มชะงักงันเนาะ ลูกค้าก็เริ่มไม่มีน่ะ The Death มันหมายถึงว่าถึงจุดเปลี่ยนแล้วที่คุณจะต้องเชนสิ่งเก่าๆออกไป มันไม่ได้หมายถึงแค่ในเรื่องของธุรกิจอย่างเดียวนะ มันหมายถึงในเรื่องของคน คนที่เขาเคยทำอะไรที่มันไม่ดีกับคุณน่ะ ตาลมองว่าคุณเนี่ยมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานด้วยในช่วงที่ผ่านมา ในเดือนพฤษภาคมเนี่ยก็ยังมีอยู่ มันยังเป็นช่วงที่คุณเนี่ยต้องระมัดระวังอยู่ แต่ว่ามันจะเบาบางลงมากกว่าเดือนที่แล้วนะคะ ชาวราศีเมถุนหลายๆคนเนี่ยคุณมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน มีปัญหากับหุ้นส่วนนะคะ มีปัญหากับคนในองค์กร บางคนเนี่ยมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศชายด้วยนะ อาจจะเป็นหัวหน้างานของคุณหรือว่าเป็นคนที่แบบ อายุเยอะกว่าคุณมากๆอะค่ะ ในเดือนนี้ก็ต้องระมัดระวัง ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศชายคนคนนี้อยู่นะคะ อาจจะนำปัญหาหรือว่าสร้างปัญหามาให้คุณ หลายๆคนเนาะที่ทำงานประจำอยู่นะคุณถูกเลื่อยขาเก้าอี้ในช่วงเดือนที่ผ่านมา บางคนเนี่ยถูกใส่ร้าย มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้ง เข้าหน้ากันไม่ติดนะคะ ในองค์กรของคุณเนี่ย บางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาหลายๆอย่างกับเพื่อนร่วมงาน ระบบงานมันไม่โฟล์ ความรับผิดชอบในเรื่องของการงานเนี่ยมันมากขึ้น แต่ไอ้ความก้าวหน้าเติบโตในเรื่องของการงานในช่วงอดีตที่ผ่านมาเนี่ย มันน้อยลงอ่ะมันหมายมันเหมือนประมาณว่าบริษัทของคุณก่อนหน้านั้นอาจจะมีการเลิกออฟพนักงานออก พอมีการเลิกออฟออกปุ๊บเนี่ยพนักงานมันน้อยลง ทีเนี้ยไอ้ความรับผิดชอบตรงเนี้ยมันก็มาตกอยู่ที่คุณเนาะทำให้ชาวเมถุนคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อย คุณหนักคุณต้องแบกรับภาระในเรื่องของการงานที่มันเพิ่มมากขึ้นสำหรับใครที่ตกงานอยู่นะคะ ในเดือนเนี้ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้ทำงานใหม่แบบปุบปับฉับพลันเลย บางคนก่อนหน้านั้นอาจจะแบบไปสมัครงานเอาไว้แล้ว แล้วยังไม่ได้รับการตอบรับในเรื่องงานเนาะก็รอไปสิ โอ้โห เมื่อไหร่ฉันจะได้งานใหม่สักทีเนาะ ในเดือนนี้จู่ๆอะค่ะไอ้บริษัทที่คุณไปสมัครอยู่เนี่ยก็เรียกตัวคุณไปทำงานกระทันหัน หลังวันที่ สิบห้า เป็นต้นไปนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่มากๆ ส่วนชาวราศีเมถุนคนไหนนะคะ ที่เป็นเจ้าของกิจการ เป็นเจ้าของธุรกิจ หรือมีเกณฑ์กำลังจะวางแผนในการลงทุนทำธุรกิจอะไรใหม่ๆเนี่ย ในเดือนนี้คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้หุ้นส่วนใหม่ๆ ได้ที่ปรึกษาใหม่ๆในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะได้ลูกน้องใหม่ๆเข้ามาเสริมทัพในเรื่องงานของคุณด้วย ซึ่งที่ปรึกษาคนนี้นะคะ เป็นที่ปรึกษาหน้าใหม่ที่คุณได้มาโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศชายเนี่ยถ้าใครที่มีปัญหาในเรื่องของธุรกิจเนาะหาที่ปรึกษาไม่ได้หรือไม่รู้ว่าจะไปปรึกษาใครเนี่ยตาลเน้นย้ำว่าให้คุณลองหาผู้ช่วยที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศชายอายุมากกว่าคุณ เป็นคนหน้าใหม่ๆนะคะ ไม่ใช่หน้าเก่าๆในอดีตที่ผ่านมาเนาะต้องเป็นคนหน้าใหม่เนี่ยในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เขาเนี่ยเข้ามาเสริมทัพได้คำแนะนำได้ที่ปรึกษาใหม่ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีเมถุนตาลต้องบอกเลยนะว่าในเดือนนี้ ถ้าคุณคิดจะทำธุรกิจอะไรหรือทำอะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ยคุณต้องพยายามอย่าเป็นทัพหน้า คุณต้องหาผู้ช่วยต้องให้บุคคลคนนี้ เป็นทัพหน้าแทนตัวคุณแล้วคุณเนี่ยคอยดูอยู่ข้างหลังเนี่ยจะดีกว่าเนาะเพราะตาลมองว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยตัวคนเองเนี่ยเป็นคนที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการทำงานมาก เป็นคนที่มีหัวการค้า เป็นคนที่มีหัวในด้านธุรกิจ เพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตของคุณที่ผ่านมาเวลาที่คุณทำอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันแปลกมากเลยอะ่ะมันมักจะมีคนชอบมาก๊อปปี้ชอบมาเลียนแบบคุณในเรื่องของการทำงาน บางทีนะคุณทำธุรกิจตัวไหนอยู่สักพัก มันก็จะมีคนมาก๊อปปี้ธุรกิจของคุณ เหมือนมาแข่งคุณอ่ะ บางคนอาจจะเปิดร้านขายอาหาร สักพักหนึ่งมันก็มีคนมาเปิดร้านขายอาหารแข่งกับคุณ หรือมิหรือแม้แต่คุณเนี่ย ทำงานตำแหน่งไหนก็ตามแต่เนาะอาจจะเป็นงานในองค์กรหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยไอ้ตำแหน่งงานเนี้ย แต่ก่อนมันไม่มีคนอยากได้หรอก แต่พอชาวราศีเมถุนไปทำปุ๊บ เอ้า มันก็มีคนอยากจะได้ตำแหน่งนี้ ชีวิตชาวราศีเมถุนนะคุณเป็นคนที่แบบต้องต่อสู้แข่งขันมาตั้งแต่เด็กเนาะ ตั้งแต่วัยเยาว์เลยโตขึ้นมาก็ต้องเจอกับการแข่งขัน เจอกับการก๊อปปี้เลียนแบบ เพราะฉะนั้นนะคะ ในเดือนนี้ตาลแนะนำว่าให้คุณเนี่ยหาที่ปรึกษาดีๆจะดีกว่าเนาะ ให้เขาเนี่ยเป็นทัพหน้าในเรื่องของธุรกิจเนาะ มันจะทำให้งานของคุณเนี่ยมันดีขึ้นแล้วโฟขึ้นแบบก้าวกระโดดเหมือนไพ่เดอะซันใบนี้เลยค่ะ โดยเฉพาะใครเนี่ยที่ทำธุรกิจหรือว่ากำลังจะทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ พวกคอนโด บ้าน ธุรกิจโรงแรม ธุรกิจหอพัก หรือแม้แต่การเช่าสถานที่เช่าห้องเนี่ยในการทำงานเนี่ยจะมีความโดดเด่นเป็นพิเศษมากๆ จะทำให้เงินทองของคุณเนี่ยไหลมาเทมานะคะ ส่วนใครที่ตกงานอยู่แล้วแบบรู้สึกว่าเออฉันไม่รู้ว่าจะไปสมัครงานแนวไหนดีเนี่ยในเดือนนี้ตาลก็แนะนำว่าให้คุณเนี่ยไปหางานที่เกี่ยวข้องกับงานเซลล์ดีกว่า งานขาย งานอีเวนต์ งาน organize งานที่คุณจะต้องเดินทางออกต่างจังหวัด หรือว่าต้องเดินทางไปตรงนู้นตรงนี้บ่อยๆเนี่ยจะมีความโดดเด่นเป็นพิเศษ ไม่เหมาะกับงานที่จะต้องนั่งเก้าอี้ตลอดเวลาอยู่ในออฟฟิศอันเนี้ยจะไม่เหมาะกับดวงคุณ ถ้าคุณทำงานขาย งานที่ต้องติดต่อประสานงานต้องติดต่อพบปะผู้คนเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยการงานการเงินรุดหน้ามากกว่าที่คุณคิด และคุณเนี่ยจะได้หุ้นส่วนได้ที่ปรึกษาใหม่ๆ เข้ามาช่วยในเรื่องของการทำงานนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินต้องบอกว่า ไพ่เนี่ยขึ้นมาเตือนว่าในเดือนนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของการใช้เงิน ที่เป็นเงินก้อนใหญ่อาจจะเกี่ยวข้องกับการลงทุน หรือบางคนเนี่ยอาจจะไปซื้อสินทรัพย์อะไรให้กับคนในครอบครัวกับแฟนของคุณหรือเปล่า ที่มันต้องใช้เงินก้อนใหญ่มากๆเนี่ยหรืออาจจะเป็นการลงทุนอะไรที่มันต้องใช้เงินก้อนมโหฬารเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะอะไรที่สามารถควบคุมได้เนี่ย ก็ควบคุมเอาไว้ก่อนเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยงบมันอาจจะบานปลายแต่ไพ่เก้าเหรียญน่ะกับเดอะซันขึ้นมาเนี่ยมันบอกว่าในเดือนพฤษภาคมเนี้ยหลังวันที่สิบห้าเป็นต้นไปการเงินของคุณจะสะพัดมาก คนที่ทำงานเซลล์งานขายลูกค้าก็เข้าเยอะๆผิดปกติจากเดือนที่แล้วอีกส่วนทางเศรษฐกิจด้วยนะชาวเมถุนถือว่าการเงินดีมากเพียงแต่ต้องระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนและการใช้จ่ายนิดนึงอ่าทีนี้เดี๋ยวเราไปขยายกันต่อ ขยายไพ่กันต่อในเรื่องของการงานการเงินเนาะว่าไพ่เนี่ยเขาจะมีคำแนะนำหรือสิ่งดีๆอะไรที่จะแนะนำให้คุณบ้างนะคะมีอะไรที่คุณต้องระมัดระวัง โอ้โหการงานโดดเด่นมากๆไพ่หนึ่งไม้เท้าขึ้นมาอีกแล้วไพ่หลักก็ขึ้นไพ่รองก็ขึ้นชาวเมถุนไพ่ขึ้นเตือนเลยว่าในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงงานใหม่ๆต้องเชนงานเก่าๆทิ้งงานเก่าๆไปได้แล้วก้าวสู่หนทางในเรื่องของการทำงานใหม่ๆมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะการงานก้าวหน้าเติบโตทั้งคนที่ทำงานประจำและคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวด้วยเดือนนี้งานเยอะมากงานงานที่หนึ่งไม่พอมีงานที่สองที่สามเข้ามาบางคนอาจจะทำงานเสริมงานที่สองที่สามเข้ามานะการงานนี่ก้าวกระโดดมากงานเยอะไปหมดเหนื่อยแต่ประสบความสำเร็จมากๆนะคะและเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะต้องตัดสินใจในเรื่องของการทำงานเยอะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เตือนขึ้นมาว่าให้คุณเนี่ยอย่าไว้ใจลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาของคุณมากจนเกินไปอะไรที่คุณสามารถเอามาดูเองได้ เอามาเชนเองได้เนาะมีการตรวจทานในเรื่องของเอกสารสัญญา ในเรื่องนี้ให้ต้องอาคุณจะต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของเอกสารสัญญา อะไรที่คุณสามารถเอามาดูได้ก็ลองเอามาดู อย่าไว้ใจลูกน้องนะคะ ตัวคุณเนี่ยต้องคอยเชนต้องคอยตรวจสอบในเรื่องของงานให้เยอะๆนะคะ เพราะมันอาจจะพบจุดที่มันบกพร่องได้อ่าไปขยายในเรื่องของการงานกันต่อ โอ้โหไพ่เก้าเหรียญขึ้นมาอีกแล้ว ไพ่ใบนี้นะคะตอกย้ำว่าในเรื่องการเงินของคุณเดือนนี้สะพัดมาก แต่คุณเนี่ยจะต้องขยันเป็นพิเศษ งานคุณจะต้องเหนื่อย ต้องอดทน ต้องมีอุปสรรค เขาเรียกว่าต้องมีปัจจัยภายนอกปัญหาภายนอกเข้ามาให้คุณเนี่ย แก้ไขเข้ามาให้เป็นบททดสอบในชีวิตของคุณ เดือนนี้งานเหนื่อยแต่ประสบความสำเร็จ และอาจจะมีปัญหาปัจจัยภายนอกในเรื่องงานเข้ามากระทบทำให้คุณจะต้องเครียดต้องคอยแก้ไขปัญหา แต่ท้ายที่สุดเนี่ยมันก็นำมาซึ่งการงานการเงินนะคะ แล้วชีวิตครอบครัวชีวิตองค์กรการทำงานของคุณเนี่ยถ้ามันมีสิ่งใหม่ๆเปลี่ยนแปลง มันก็จะไปสู่สิ่งที่ดีเนาะเพื่อนร่วมงานที่ดี การทำงานเป็นเอกภาพมากขึ้นนะคะ ทุกอย่างแฮปปี้มีความสุขมากๆ โดยเฉพาะหลังวันที่ สิบห้า พฤษภาเป็นต้นไปนะ แต่ว่าช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาเข้ามาให้แก้เยอะหน่อย แต่ว่าขอให้คุณเนี่ยอดทนในเรื่องของการทำงานนิดนึง และท้ายที่สุดทุกอย่างมันจะราบรื่นและโฟลว์ค่ะ คิดในเรื่องของการเงินก็ได้เงิน คิดในเรื่องของลูกค้าคุณก็จะได้ลูกค้าเข้ามาเยอะมาก ยิ่งทำงานเยอะ เงินก็จะยิ่งเข้าเยอะนะคะ สู้ๆนะคะ ชาวเมถุน อ่า ในเรื่องของการงานการเงินก็จบลงไปแล้ว แต่เดี๋ยวตาลนะคะจะมาขยายไพ่เพิ่ม ดูในแต่ละสัปดาห์ของเดือนพฤษภาคมเลยว่า จะมีคำแนะนำจะมีสิ่งดีๆอะไรที่ขึ้นอาไพ่เนี่ยขึ้นมาเตือนคุณบ้างนะคะอ่า เดี๋ยวไปขยายคำต่อในแต่ละสัปดาห์เลย เจาะเข้าไปให้ลึกเลยว่าคุณจะต้องระมัดระวังอะไร นะคะ อืม สัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคมเนี่ยขึ้นเป็นไพ่อัศวินถ้วย การงานในสัปดาห์แรกถือว่าราบรื่นนะคะ การงานชิลๆสบายๆไม่ไม่หวือหวา ไปได้ด้วยตัวของมันเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าไพ่ใบนี้ เตือนให้คุณระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเงินนิดนึง สัปดาห์แรกอะไรที่ไม่ควร ซี เอฟ อ่ะ ไม่ควรซื้อก็ต้องหักห้ามใจเอาไว้นะ เพราะมันจะมีเกณฑ์ในเรื่องของรายจ่ายที่มันเข้ามาเยอะมาก มันไม่ใช่รายจ่ายที่มันเกิดขึ้นกับตัวคุณอย่างเดียวนะ แต่มันมาจากรายจ่ายที่เป็นปัจจัยภายนอก บางคนอาจจะลูกป่วย เดี๋ยวท่อน้ำแตก เดี๋ยวรถเสียต้องซ่อมนู่นซ่อมนี่ และให้ระมัดระวังในเรื่องของความใจใหญ่ของคุณ อย่าเป็นสายเปย์นะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยฉันมีเงินแล้วตอนนี้ แล้วฉันเออเฮ้ยเลี้ยงเพื่อนหน่อยดีกว่า เอาเงินไปเดี๋ยวไปเลี้ยงไปกินกัน สังสรรค์ปาร์ตี้เฮฮาต้องระมัดระวัง แต่ว่าไพ่ใบนี้นะคะกัลยาณมิตรดี เพื่อนร่วมงานดี เพื่อนฝูงดีนะคะ สัปดาห์แรกถือว่าโฟโฟผ่านไปได้สบายสบายสบาย สัปดาห์ที่สองของเดือนขึ้นเป็นไพ่ดาบ ในช่วงสัปดาห์ที่สองเนี่ยมันจะมีปัญหาจุกจิกในเรื่องของการทำงานเข้ามาบ้าง ในเรื่องของระบบงานที่มันไม่โฟลว์บางทีลูกน้องของคุณเนี่ยหรือว่าเพื่อนร่วมงานอาจจะไปทำงานผิดพลาด จนคุณต้องกลับมาแก้ไขหรือว่าโดนลูกค้า complain หรือใครที่ทำงานประจำอยู่เนี่ยเพื่อนร่วมงานก็อาจจะนำปัญหามาให้ และไพ่ใบนี้ยังบอกว่าให้คุณระมัดระวัง ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายของคุณที่เป็นเพศหญิงเนี่ยจะนำปัญหามาให้คุณเนาะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความคิดที่มันไม่ลงรอยกัน อาจจะมีปัญหาปากเสียงกันบ้างกับผู้หญิงคนนี้ที่อายุมากกว่าคุณ แต่น่าจะเป็น หัวหน้างานของคุณแหละ หรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่อายุมากกว่า ก็ต้องระมัดระวังการมีปากเสียงกับเขานะคะ ส่วนในช่วงสัปดาห์ที่สามของเดือนนี่ มีโปรเจกต์งานเข้ามาให้คุณเลือก แต่คุณอาจจะแบบไม่พอใจกับงานเนี้ย คุณคิดว่าเฮ้ยฉันอาจจะทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรศักยภาพของฉันไม่น่าจะเหมาะกับงานนี้ แต่จะมีโปรเจกต์งานใหม่ๆเข้ามาในช่วงสัปดาห์ที่สาม เอามาให้คุณได้ทดลองทำได้พิสูจน์ฝีมือได้พิสูจน์ศักยภาพของคุณนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินอาจจะมีปัญหาที่ทำให้คุณเครียด กลุ้มใจบ้างในเรื่องของการงาน แต่ท้ายที่สุดก็จะผ่านพ้นไปได้นะคะ ช่วงสัปดาห์ที่สองกับสามเนี่ยก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความเครียดในเรื่องการงานนิดนึง อาจจะต้องแก้ไขปัญหาเยอะมากๆนะคะ แต่โดยรวมไพ่ใบนี้การงานของคุณผ่านไปได้สบายๆชิวๆอาจจะมีเรื่องกลุ้มใจเข้ามาบ้าง สัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคมเป็นไพ่ราชินีพระจันทร์ขึ้นมา ไพ่ใบนี้บอกว่าให้คุณเนี่ยระมัดระวังปัญหาที่จะเข้ามากระทบในเรื่องของการทำงาน อาจจะมีปัญหาที่คุณให้คุณคิดมาก ให้คุณเครียด ให้คุณวิตกกังวลนะคะ ลูกน้องอาจจะทำงานผิดพลาดอะไรไปบ้าง แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ปัญหาก็จะผ่านไปได้ด้วยดีเนาะอาจจะมีความเครียดในเรื่องของงานบ้างนิดหน่อยแต่ท้ายที่สุดเนี่ยมันก็ผ่านไปได้ชิวๆสบายๆอะค่ะชาวราศีเมถุนและไพ่ใบนี้ยังเตือนว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยให้ระมัดระวังในเรื่องการใช้จ่ายนิดนึงอาจจะเป็นการใช้จ่ายเพื่อตัวของคุณเองด้วยแหละอาจจะซื้อของนู่นนั่นนี่มีค่าเช่าค่าใช้จ่ายเข้ามาเยอะมากเก็บเงินไม่อยู่เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เตือนว่าให้คุณพยายามเก็บเงินให้เยอะๆนะคะเพราะว่าเดือนต่อไปเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินเข้ามาให้คุณต้องใช้เป็นก้อนใหญ่ค่ะอ่าทีนี้นะคะการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีเมถุนเนี่ยในเดือนพฤษภาก็จบลงไปแล้วถ้าใครเนี่ยมีข้อเสนอแนะข้อติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะแล้วตาลเนี่ยก็จะนำไปแก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้นวันนี้ก็ขอให้ชาวราศีเมถุนทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ